โตโน่ดีดกีตาร์ร้องเพลงให้ณิชาฟังสวีทหวานกันหนักมาก เรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นที่แฟนคลับแอบเชียร์กันมาหนักมากเลยทีเดียวสำหรับคู่ของโตโน่ภาคินกับณิชาณัฐนิชา ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มโตโน่ก็ได้ประเด็นที่ชาวเน็ตแห่ซูมพลาสเตอร์ที่สาวณิชาติดไว้ให้ตั้งนานแล้ว โดยหนุ่มโตโน่บอกว่าเป็นของแทนใจทำเอางานนี้สาวณิชาถึงกับยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว แต่ทั้งคู่ก็ยังปากแข็งไม่ใช้สถานะคำว่าแฟนกันสักที เป็นได้แค่พี่น้องได้ร่วมงานกันก็เท่านั้น เป็นพี่เป็นน้องที่หวานกันหนักมากจริงๆนะเนี่ย ล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับฟินกันหนัก เมื่อมีคลิปสุดหวานในกองถ่ายดวงใจมนตรา ซึ่งเป็นละครที่หนุ่มโตโน่กับสาวณิชาเล่นด้วยกัน และมีคุณแม่ณิชาที่ได้โพสต์คลิปหนุ่มโตโน่ดีดกีตาร์ร้องเพลงสาวเชียงใหม่ให้สาวณิชาฟัง พร้อมระบุข้อความแซวว่าคอนเสิร์ตดวงใจในมนตรา นี่ก็แฮปปี้นะ กินไปมีเพลงขับกล่อมไป จริงๆก็งงๆหน่อย จากสาวเชียงใหม่ กลายเป็นหนุ่มเชียงใหม่ และจบด้วยสาวเชียงใหม่ งงๆเนอะ อ่ะไปฟังดู ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แห่แซวกันให้เพียบไปหมด
คนเมือง ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ใหม่ แฮมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแหล่ ตึงแม่นบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน
โหลดหน่อยได้แล้วอ่ะ
ข้าเจ้า จะเลือกเอา ไอ้บ่าวเจียงไฮ้ ชื่ออะไรเนาะ
แก้วมารุน
ไอ้กองคนแต่เขี้ยวสีไอ้คำไอ้มูลไอ้สมไอ้มี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ ข้าเจ้า รอมาแล้ว พ่อแม่พ่ออะไร
พ่อแม่ข้าปูสวัสดี
พ่อแม่ โอ้ก็เป็นตามจังหวะหน่อยพ่อแม่พาปู
โอเค
สาลีลีก็ไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายซอย ถ้าเจ้าบ่เชื่อแหมแล้วจะแต่งกับแม่ ไปอยู่ปากละแพ ขายผ้าขายเพชรขายทอง ขายแหวนขายสร้อย อยู่บนดอย
ร้องเพราะมากเลยค่ะ